สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็อีกหนึ่งวันก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ครับมีสองเรื่องสำคัญมาแบ่งปันและอัปเดตกันครับสำหรับสิทธิ์ในเรื่องของประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะครับสองเรื่องสำคัญเลยวันนี้นะครับเรื่องแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าพูดคุยกันนิดนึงครับสำหรับรายท่านที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรวันพรุ่งนี้นะครับผมมีหนึ่งรายการที่โอนเข้าให้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตรวจสอบกันนะครับนะว่ามีการโอนเข้านะครับอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับผมก็เป็นสิทธิประโยชน์ในส่วนของมาตรา สี่สิบ นะครับล่าสุดนะทางด้านของประกันสังคมได้แบ่งปันข้อมูลว่าทางเลือกที่หนึ่งทางเลือกที่สองและก็ทางเลือกที่สามจะมีสิทธิ์รับอย่างไรได้บ้างนะสำหรับในเรื่องของการคุ้มครองต่างๆอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาเจาะลึกแล้วก็แบ่งปันอัปเดตกันนะครับผมนะสองเรื่องสำคัญวันนี้คุยกันในเรื่องของประกันสังคมล้วนๆเลยนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกขวบเลยทีเดียวนะครับสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อผู้ประกันตนเนี่ยนะครับก็จะรับเงินสงเคราะห์เดือนละแปดร้อยบาทต่อบุตรหนึ่งคนนะแล้วก็สามารถที่จะได้รับสูงสุดนะครับนะสามคนเลยทีเดียวนะครับอย่างที่แจ้งไปวันนั้นแปดร้อยคูณสามคนนะก็ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับสูงสุดของในการรับเงินนะครับสงเคราะห์บุตรครั้งนี้นะครับเงื่อนไขในการรับนะครับแจ้งและเน้นย้ำกันต่อเนื่องนะครับเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับวงเล็บยกเว้นบุตรบุญธรรมนะครับอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีบริบูรณ์ นะครับจำนวนข่าวรับไม่เกินสามคนอย่างที่แจ้งไปนะนะครับหนึ่งคนแปดร้อยบาทนะครับสามคน สองพันสี่ร้อย บาทตามลำดับนะครับผู้ประกันตนพ่อหรือแม่นะครับสามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับกรณีที่จะหมดสิทธิ์นะในการรับเงินสงเคราะห์บุตรนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยหนึ่งเมื่อบุตรเนี่ยมีอายุครบหกปีบริบูรณ์นะครับบุตรเสียชีวิตยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นแล้วก็นะครับความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอ่านี่ก็เป็นการแจ้งกันนะครับท่านสามารถนะครับดำเนินการยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะกรุงเทพมหานครพื้นที่หรือจังหวัดสาขานะครับต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะที่เราสะดวกก็สามารถทำได้และที่สำคัญปัจจุบันนี้ท่านสามารถที่ยื่นผ่านระบบออนไลน์ก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ S O ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของนะครับวิธีการต่างๆซึ่งถ้าท่านไหนอยากจะดูรายละเอียดวิธีการสมัครเกี่ยวกับเงินสงเคราะห์บุตรก็สามารถเข้ามาดูช่องเราได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าสามารถอำนวยความสะดวกแล้วก็สามารถที่จะแสดงสำหรับในเรื่องของรายการแจกแจงนะสิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับผู้ประกันตนนะครับผมท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect ตรงนี้นำเข้ามาสู่ที่โทรศัพท์ของท่านนะครับก็จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นเมื่อท่านดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยก็จะมีนะครับสัญลักษณ์หรือเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับในเรื่องของไอคอนตัวนี้นะครับอยู่ที่โทรศัพท์ของเราหรือแอปพลิเคชันนะตัวนี้นะครับท่านก็สามารถที่กดแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect ตรงนี้เข้ามาก็ปรากฏหน้าตาประมาณนี้นะครับให้ท่านเนี่ยดำเนินการนะครับผมนะกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักแล้วก็รหัสผ่านหลายท่านบอกว่าเอ๊ะรหัสผ่านหรือนะครับในเรื่องของการเข้าไปเนี่ยมันทำอย่างไรถ้าท่านยังไม่ได้สมัครเขามีการลงทะเบียนตรงนี้นะครับก็ไปลงทะเบียนเนาะอันนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้ข้อมูลตามบัตรประชาชนของท่านนั่นแหละนะครับเมื่อท่านลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก็จะมีอะไรครับในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้มานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการกรอกสองช่องที่หนึ่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักสองรหัสผ่านนะฮะอันนี้ก็เป็นสเต็ปที่ใส่เมื่อดำเนินการกรอกสองส่วนนี้เรียบร้อยก็กดเข้าสู่ระบบนะครับนะก็จะมาปรากฏเมนูหลักหรือหน้าหลักของแอปพลิเคชันซึ่งก็จะมีนะครับในส่วนของชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับระบุสถานะนะในเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนนะครับมีสองเมนูข้างบนนี้ใหญ่ๆเลยก็คือยอดเงินสมทบชราภาพอันนี้ท่านสามารถเช็คได้ว่าตั้งแต่ท่านส่งมานะครับผมนะเริ่มแรกเดือนแรกจนถึงณปัจจุบันนี้ยอดสะสมเงินชราภาพตรงนี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะลองตรวจสอบตรวจเช็คกันดูนะครับอีกฝั่งหนึ่งสีส้มนะครับก็บอกว่าเป็นสิทธิทันตกรรมคงเหลือหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะตรงนี้ก็จะเหลือนะครับเก้าร้อยบาทตามลำดับนะครับลองเช็คตรงนี้ดูแต่ท่านไหนใช้แล้วก็จะปรากฏเป็นศูนย์เพราะว่าใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสองปุ่มใหญ่ๆที่ทำให้ท่านได้รู้ว่านะฮะในเรื่องของยอดเงินชราภาพเท่าไหร่นะครับสิทธิทันตกรรมคงเหลือเท่าไหร่นะครับเมนูด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับเงินสมทบชราภาพอยากจะเข้าไปดูใช่ไหมนะครับไอ้เงินที่ยอดตรงนี้นะครับมันมีการนำส่งแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่นะรัฐสะสมเท่าไหร่นะครับเราสะสมเท่าไหร่บริษัทสะสมยังไง ในเรื่องของรายการแจกแจงรายละเอียดนะครับว่ามันมีที่มาแบบไหนอย่างไรในแต่ละปีนะครับนี่คือตัวแรกตัวที่สองครับเงินสมทบผู้ประกันตนนะนี่ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับผมนะตัวที่สามเบิกเงินสิทธิประโยชน์นะครับตัวที่สี่ค่ารักษาทันตกรรม ตัวที่ห้าครับเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับหรือตัวที่หกข่าวสารสัมพันธ์ก็เป็นรายละเอียดที่ท่านสามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับวันนี้นะสิ่งที่ท่านสามารถเข้ามาจากหน้าหลักหรือการแสดงหลักเนี่ยก็คือตัวนี้ครับการเบิกสิทธิประโยชน์อ่ารูปนี้เลยท่านกดเข้ามาปุ๊บก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับขึ้นชื่อเหมือนเดิมเลขบัตรประจำตัวประชาชนเหมือนเดิมรวมสิทธิในการเบิกสิทธิประโยชน์เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะมีการแจกแจงวันที่จ่ายวันไหนอย่างไรเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่จนถึงปัจจุบันเดือนห้าปรากฏวันที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็สิทธิประโยชน์นะแต่ละเดือนได้รับเท่าไหร่อันนี้คือบุตรหนึ่งท่านก็ได้รับแปดร้อยบาทนะครับแต่ถ้าไทยมี <coughs> สำหรับท่านไหนเนี่ยนะครับยื่นสำหรับท่านไหนนะครับมีการยื่นบุตรนะครับด้วยกันสามท่านเนี่ยตรงนี้ก็จะระบุนะครับประเภทสิทธิประโยชน์สูงสุดคือ สองพันสี่ร้อย บาทตามลำดับเลยอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบสำหรับในเรื่องการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้านะรับสิทธิเงินสงเคราะห์บุตรอย่างนี้นะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกขวบหรือว่าหกปีนั่นเองอ่าแจ้งกันครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะพรุ่งนี้เงินเข้าไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ตามปกตินะสำหรับท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้าทำงานนะครับแล้วก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คนะว่าเอ๊ะเราเนี่ยส่งเงินสมทบเนี่ยครับไม่น้อยกว่าหนึ่งปีคือสิบสองเดือนนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับในเรื่องของเงื่อนไขสำคัญตรงนี้ด้วยสำหรับในเรื่องการยื่นสิทธิประโยชน์ตรงนี้เพื่อขอรับสิทธินะเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเอาละเรื่องที่สองนะครับมาพูดคุยถึงในส่วนของอยู่ในระบบประกันสังคมเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของมาตรานะครับสี่สิบที่ว่าด้วยของการคุ้มครองอาชีพอิสระนะนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครเข้าสู่นะครับระบบประกันสังคมมาตราสี่สิบได้ซึ่งก็ต้องบอกว่ายิ่งจ่ายยิ่งได้รับสิทธิ์คุ้มครองสูงสุดห้ากรณีเลยนะฮะข้อมูลล่าสุดครับของเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับก็แจ้งอย่างนี้นะครับว่าใครที่กำลังทำงานอิสระไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายแม่บ้าน ไรเดอร์เน็ตไอดอลรับจ้างทั่วไปนะครับผมก็อย่ารอช้าสามารถสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบได้โดยสามารถเลือกจ่ายได้สามทางเลือกด้วยกันนะครับพร้อมกับรับความคุ้มครองและก็สิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินสมทบทางเลือกที่หนึ่งนะมาตราสี่สิบครับจ่ายเจ็ดสิบบาทต่อเดือนนะครับสิทธิการคุ้มครองมีอะไรบ้างนะมาดูกันครับเมื่อเราเลือกทางเลือกที่หนึ่งนะครับผมก็จะมีเรื่องของการดูแลประสบอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยนะครับรับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุดอันนี้ไม่เกินสามสิบวันต่อปี สามร้อย บาทต่อวันเลยครับท่านนะนะครับผมก็เป็นสิทธิ์ที่คุ้มครองนะฮะท่านส่ง เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนก็เป็นเหมือนการดูแลแล้วก็ประกันนะครับนะในเรื่องของการดูแลท่านนะครับตัวแรกก็ในเรื่องของเงินทดแทนการขาดรายได้ตัวที่สองครับผมท่านสามารถที่จะดูแลเรื่องของทุพพลภาพก็จะเป็นการรับเงินทดแทนการขาดรายได้เช่นเดียวกันอันนี้ไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับผมก็อยู่ที่ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนอ่านี่ก็เป็นสิทธินะครับนะเมื่อท่านอาจจะพลาดพลั้งนะเขาเรียกว่าสภาพร่างกายเนี่ยนะครับนะเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วอาจจะเป็นทุพพลภาพนะแต่จริงๆก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะครับทางเลือกที่หนึ่งครับผมรายการที่สามที่ดูแลนะครับก็คือดูแลในเรื่องของการเสียชีวิตนะครับก็ต้องบอกว่ามีการนะครับรับค่าทำศพวงเล็บอันนี้รับเพิ่มนะครับ แปดพัน บาทเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หกสิบ เดือนนะก่อนเสียชีวิตอันนี้เช็คนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับเพราะนั้นท่านก็ต้องนะครับดำเนินการตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นวงเงินในเรื่องของการดูแลนะครับในการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับผมนี่คือทางเลือกที่หนึ่งนะเราจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะครับต่อมาครับผมในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิดูแลทางเลือกที่สองขยับมาจากทางเลือกที่หนึ่งนะครับเพิ่มเติมอีก สามสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะครับผมมาดูกันครับว่าทางเลือกที่สองจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยดูแลอะไรบ้าง คุ้มครองอันแรกครับผมก็เป็นการประสบอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยเหมือนกันครับอันนี้ก็รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สามสิบ วันต่อปีนะครับผมก็วันละ สามร้อย บาทต่อวันแน่นะครับผมก็สามารถที่จะนะเบิกตรงนี้ได้นะครับต่อมาครับผมทางเลือกที่สองดูแลรายการที่สองก็คือทุพพลภาพ อันนี้เนี่ยนะครับก็จะรับเงินทดแทนการขาดรายได้เช่นเดียวกันนะไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับผมก็อยู่ในช่วงของ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับผมที่จะได้รับนะอันนี้คือรายการที่สองนะครับรายการที่สามนะครับผมอันนี้ก็เป็นรายการดูแลเกี่ยวกับการเสียชีวิตนะครับหลักการเหมือนเดิมรับค่าทำศพวงเล็บรับเพิ่ม แปดพัน บาทเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หกสิบ เดือนนะก่อนเสียชีวิตนะครับผมก็ดูแลนะ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะกรณีที่เสียชีวิตนะครับผมในเรื่องของทางที่สองมีเพิ่มเติมจากเดิมนะครับผมนะถ้าท่านนะครับทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยจะมีแค่สามรายการส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยจะมีสี่รายการเพิ่มเติมหนึ่งรายการก็คืออะไรครับดูแลเกี่ยวกับการชราภาพก็จะมีในเรื่องของการรับบำเหน็จชราภาพวงเล็บออมเพิ่มได้ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะนะครับอันนี้เป็นลักษณะวิธีการก็จะได้รับนะครับรายการที่สี่นี้ก็คือห้าสิบบาทต่อเดือนอ่ะเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการดูแลเพิ่มเติมจากเดิมเนาะนะทางเลือกที่หนึ่งนะครับเพิ่มเติมมาสามสิบบาทเป็นทางเลือกที่สองเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าดูแลเพิ่มเติมกรณีชราภาพเข้ามาด้วยรายการที่สี่นะครับ ทีนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มครองสูงสุดเลยนะพอๆหรือใกล้เคียงกับในส่วนของมาตรา สามสิบสาม กับมาตรา สามสิบเก้า นะครับผมต้องมาดูครับนี่ฮะทางเลือกที่สามซึ่งก็ต้องมีการจ่ายเงินสมทบอยู่ที่สามร้อยบาทต่อเดือนคุ้มครองดูแลสูงสุดห้ากรณีครับผมมีอะไรบ้าง หนึ่ง กรณีประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยนะครับรับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุดนะครับอันนี้ไม่เกินเก้าสิบวันต่อปีเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะจากทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองนะครับมาอีกเท่าไหร่ครับหกสิบวันถูกไหมเพราะว่าทางเลือกที่สามดูแลนะครับผมนะไม่เกินเก้าสิบวันต่อปีเลยนะครับก็ได้รับนะครับสามร้อยบาทต่อวันนะนี่คือรายการที่หนึ่งครับรายการที่สองครับเป็นการดูแลเกี่ยวกับทุพพลภาพนะครับก็เป็นการรับเงินทดแทนการขาดรายได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวงเล็บครับตลอดชีพเลยนะนะฮะสำหรับในเรื่องของรายการที่สองครับก็ได้รับอยู่ที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนอ่านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนเดือนที่ท่านส่งนะนำส่งนะครับว่านะจะอยู่ในเรทช่วงไหนอย่างไรนะครับ ทางเลือกที่สามรายการที่สามครับก็ดูแลในเรื่องของค่าเสียชีวิตนะครับอันนี้ก็รับค่าทำศพครับ ห้าหมื่น บาทนะนะครับผมก็โอ้โหมากกว่าทางเลือกที่หนึ่งกับทางเลือกที่สองเนี่ยนะครับเท่าตัวเลยอ่ะก็เป็นการแจกแจงและแบ่งปันน่าจะชัดเจนนะทางเลือกที่สามรายการที่สี่ที่ดูแลนะครับก็จะได้รับบำเหน็จชราภาพจ่ายครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับรับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทวงเล็บออมเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนอ่านะครับผมอันนี้ก็จะได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับสำหรับในเรื่องของเงินชราภาพนะเป็นรายการที่สี่ทางเลือกสามนะครับไม่พอแค่นั้นครับผมอย่างที่บอกไปคุ้มครองสูงสุดห้ากรณีทางเลือกที่สามรายการที่ห้าดูแลในเรื่องของสงเคราะห์บุตรครับผมนี่นะครับผมท่านสามารถที่จะรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับครั้งละไม่เกินสองคนนะรับครั้งละสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะนะครับผมนี่คือทางเลือกที่สามนะครับนะคุ้มครองถึงห้ากรณีเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นการแจกแจงลงรายละเอียดแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมว่าทั้งสามทางเลือกมีนะครับสิทธิกรณีนะครับผมดูแลคุ้มครองเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับก็น่าจะชัดเจนเนาะในส่วนของตัวนี้นะครับทีนี้ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับท่านก็จะต้องดูนิดนึงครับผู้ที่จะสมัครมาตรา สี่สิบ นะครับในเรื่องของอาชีพอิสระได้นะครับหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยสองครับอายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีบริบูรณ์แล้วก็ไม่เกินหกสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับสามผู้พิการทางร่างกายครับที่รับรู้สิทธิ์และข้อที่สี่ครับผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่มีเลขประจำตัวหลักแรกเป็นศูนย์หรือว่าหกหรือว่าเจ็ดนะนะครับผมนี่ก็ตรวจสอบด้วยนะครับในสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปเนี่ยก็ท่านสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปสมัครได้เลยนะครับถ้าสนใจ สมัครได้ที่ไหนครับผมนี่ฮะอันแรกง่ายมากเลย เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเอาบัตรประชาชนไป หลายท่านบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยสมัครทางเลือกที่หนึ่งอยู่อยากจะยกระดับมาทางเลือกที่สามเลยทำยังไงก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผมหน้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เดี๋ยวเขาจะปรับข้อมูลตรงนี้ให้หรือท่านสามารถที่ไปสมัครที่ธนาคารธกสทุกสาขาเลยก็สามารถทำได้หรือท่านไหนที่สามารถเข้าที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับสมัครได้ที่เว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับเครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศนะครับท่านไหนอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ได้สมัครแล้วนะครับอย่าลืมส่งเงินสมทบนะครับทุกเดือนอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งเตือนกันนะครับอัปเดตข้อมูลจากเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานล่าสุดภาพประมาณนี้เลยทีเดียวนะสำหรับในเรื่องของอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ขายแม่บ้านไรเดอร์เน็ตไอดอลหรือว่ารับจ้างทั่วไปนะครับผมก็สามารถเลือกในกรณีนะครับผมที่เราจะได้รับสิทธิ์แล้วก็ดูแลคุ้มครองอย่างที่บอกครับสูงสุดคือห้ากรณีนั่นคือทางเลือกที่สามแต่ถ้าท่านอาจจะยังไม่สะดวกก็เริ่มต้นทางเลือกที่หนึ่งแล้วค่อยอัปเกรดไปก็ได้นะก็ว่ากันประมาณนี้นะครับผมเอาละวันนี้สองเรื่องพูดคุยกันในเรื่องของระบบประกันสังคมล้วนๆเลยไม่ว่าจะเป็นมาตราสามสาม สามเก้าซึ่งก็จะได้รับเงินโอนเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆหรือว่าเช็คในแอปพลิเคชันนะครับ เอส เอส โอ Connect ก็สามารถดูแลและก็เห็นภาพในเรื่องของรายการเงินเข้าได้นะครับพรุ่งนี้กดเอามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของมาตรา สี่สิบ อาชีพอิสระนะครับผมที่นะถ้ามีไว้ก็อุ่นใจในเรื่องของการคุ้มครองท่านก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะดูแลสุขภาพของเราด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็รักษาดูแลสุขภาพท่านนะครับให้สุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ